ครับสวัสดีครับผมมิสเตอร์ Channel RL นะ เอฟ ซี ก็ขอบคุณนะครับนี่ครับเสื้อจาก ที อาร์ ซี มาให้นะฮะแล้วก็เอ่อ เจ อาร์ ที นะครับ เจริญผลนะครับ แล้วก็ขณะนี้ผมอยู่ที่นะครับร้านช่างเป้นะถนนนาเกลือนะครับที่ปัตตานีนะอำเภอเมืองปัตตานีนะครับก็วันนี้ก็จะมานะฮะ ร้านช่างเป้นะ ก็ช่วงนี้นะครับได้ข่าวว่าไปช่วยน้ำท่วมนะครับแต่ว่ายัง ผลงานก็ยังมีอยู่นะ เอฟ ซี นะฮะ
อะไร
อ่านี่ฮะช่างเป้สวัสดีครับก่อน
ครับ
สวัสดีครับนี่คือช่างเป้นะครับช่างเป้นี่ไปแข่งขันในสนามนี่บ่อยไหม
ค่อนข้างจะบ่อยเหมือนกัน
บ่อยมากนะเพราะผลผลงานก็มีเยอะครับในสนามนะเดี๋ยวก็มาดูกันเลยนะครับส่วนมากจะเป็นรุ่นไหนช่างเป้
แรกๆเป็นห้าเก้าสายพานห้าเก้ากับสายพานโอเพ่นครับ
นี่นะสายพานห้าเก้านะ battle กันครับก็คือมีคนเก่งทั้งสงขลาแล้วก็ทั้งนครแล้วก็ทั้งปัตตานีและลานะครับเพราะว่าทุกคนจะมีลักษณะแบบ ชอบแล้วก็แข่งใน รุ่นสายพานกันเยอะนะฮะ เอฟ ซี ก็เดี๋ยวไปดูแล้วของช่างเป้มีอะไรบ้าง พาไปดูหน่อยแล้วคันไหนที่เป็น ตัวเอกของช่างเป้นะฮะนี่
อืม
นี่ตามมาเลยนะฮะ นี่ฮะ
คันนี้ครับตัวเอก
ตัวนี้นะฮะที่ทำความเร็วเท่าไหร่ส่วนมากปกติเคยได้อันดับที่เท่าไหร่นะ
อันนี้ หนึ่งครับ
หนึ่งนะโอเคนะครับอันดับหนึ่งนะโอ้โหแล้วปีนี้เป็นไงบ้างนะได้ข่าวว่าไปช่วยน้ำท่วมแล้วรู้สึกว่า ช่วงนี้พักไปก่อนนะ
ใช่ครับพักก่อนน่าจะมาวิ่งเป็นตัวนี้แทนในปีหน้า
พักไปก่อนนะ ตัวไหนครับปีหน้าตัวไหนครับ
วิ่งเป็นรถเกียร์ตัวนี้แทน
นี่ฮะรุ่นไหนบอกหน่อยกี่
รุ่นหกหกชักห้าครับ
หกชักห้านะครับ เอฟ ซี นะแล้วคนไหนที่ชอบสายพานก็มาจัดการได้ทำได้หมดเลยนะแล้วก็
ใช่
รุ่นนี้ก็ได้เหมือนกันได้หมดเลยนะสวัสดีครับ อาเสียโอรัตภูมิที่ดูไลฟ์สดกันอยู่นะครับนี่วันนี้ผมพามา เอฟ ซี ทุกคนมาดูนะครับถนนนาเกลือครับช่างเป้นะปัตตานีนะก็ถือว่านะ คนไหนที่สนใจก็สามารถทักกันมาได้เลยนะอยู่ใกล้บ้านก็สามารถจะมาทำได้เลยนะเฉพาะความเร็วแต่ว่า ในสนามเท่านั้นใช่ไหม
ใช่ครับในสนามเท่านั้น
ในสนามเท่านั้นนะไม่ ไม่สนับสนุนบนท้องถนนนะเดี๋ยวเจ้าที่
ใช่ครับ
นะมากวดขันตามร้านต่างๆนะ เอฟ ซี นี่ ก็ รุ่นนี้เคย อันดับหนึ่งอ่ะประมาณความเร็วเท่าไหร่นะ
ผมเลยอยู่แปดศูนย์ครับ
แปดศูนย์นะ เอฟ ซี ช่วงนั้นนะฮะ แล้ว เอ็น จี โอ นี่จะมาหรือเปล่านะวันที่เนี่ยเสาร์อาทิตย์นี้นะ
เอ็น จี โอ
เอฟ ซี
เอ็น จี โอ ไม่ได้ไปครับ
อ๋อพักไว้ก่อนนะเพราะว่า
น่าจะพักไว้ก่อน
พักไว้ก่อนนะเพราะเหนื่อยกับการล้าในการ
ใช่ครับ
ช่วงน้ำท่วมนะไปช่วยชุมชนจังหวัดไหนวันนั้นตัวไปนี่นครนะโอ้โหขึ้นชื่อนะก็ประมาณสักยี่สิบสามอำเภอน้ำท่วมหมดเลยนะ
นครครับ
เอฟ ซี
ใช่
ก็ทุกคนต่างเลยคนละไม้คนละมือนะคนที่แบบ เว้นข้างถนนนะก็สามารถรวมกลุ่มกันแล้วก็ลักษณะแบบ คนละไม้คนละน้อยช่วยเหลือกันนะอ่าแล้วก็พาไม่ใช่เป็นน้ำขนมนมเนยนะครับแล้วก็มาม่าใจย่าส่งไปให้กับพี่ๆทาง
ช่วยเหลือกัน ใช่
ทาง นครศรีธรรมราชนะโหนี่ แล้วสปอนเซอร์ของช่างเป้นี่มีอะไรบ้างครับ ใช้ช่างเอกเหรอเอกนาธรเหรออ่านี่ฮะ
เอกนาทองแล้วก็ท่อหนูครับ
ท่อหนูลำลูกกานะ เอฟ ซี นี่ แล้วก็ ช่างเป้มีใครอีกนอกจากนี้นะ
ก็จะเป็น ช่างป๊อปกับ
ช่างป๊อปช่างป๊อปไหนช่างป๊อปจันหง
ช่างแชมป์ครับครับ
ช่างเชมโอ้โห เอฟ ซี นะช่างเชมดูอยู่นะ ช่างเชมก็ได้ผลิตภัณฑ์จาก อะไรนะ เจ อาร์ พี เหรอนี่
เจ๊เกตเจ๊เกตครับ
ฮะ
เจ๊เกตเจ๊เกต
เจ๊เกตเจ๊ชื่ออะไรนะ
เจ๊เกต
เจ๊เกตเหรอผู้หญิงแม่ก็ชื่ออะไรชื่อตี
ไม่ทราบกัน
นี่นะโอ้โหวันนี้ผมดีใจนะครับ เขาโทรมาหาผมนะเขาอยากให้ผมไลฟ์สดในงาน เอ็น จี โอ นะผมว่าขอเสื้อตัวนึงก็พอนะแต่ว่า
เสื้อสวยเลย
นี่นี่ของของ ที อาร์ซี
เอซีครับ
ไอ้นั่นเขาให้มานะ ก็ ก็ร้านอยู่ใกล้ๆนี่เองนะก็สามารถจะมาอุดหนุนกันได้เลยนะครับนี่ผมชื่นชอบนะกับสายพานนะแต่ละรุ่นนะก็ นะฮะ มีเบอร์โทรเรียบร้อยเลยนะ เอฟ ซี นี่ฮะเบอร์โทรตามนี้เลยนะผู้สนใจดูนะ นี่เลยนะฮะ นี่ อยู่ใกล้บ้านนะฮะก็เห็นว่าปัตตานีนี่มีหลายแบรนด์มากนะที่ยังมีการแข่งขันนะแต่ละนี่ช่างป๊อปจันหนงนะฮะแล้วก็ช่างแชมป์นะฮะ โอ้โหเป็นเป็นไอดอลนะฮะ แต่ละคนนะครับผมก็เคยเห็นช่างเป้ไปแข่งขันในสนามกันบ่อยนะแต่ว่าไม่ค่อยได้นะ แล้วก็
ช่วงหลังนี้พัก <laughs> ใช่ครับ
ช่วงหลังพักไว้ก่อนนะเพราะต้องใช้เงินนะ ได้ข่าวว่าเมื่อวานเนี่ยบ่นกันจะตายนะ เอฟ ซี ว่าค่าสมัครที่โคตรแพงเลยก็เขาก็อยากอัปเกรดบ้างนะก็คือก็เหมือนกับการเราไปแข่งขันนกใช่ไหมแล้วก็ประมาณสักคนละร้อยสองร้อยอ่าเราเกณฑ์แล้วเอาเงินมาลักษณะมาใช่ไหมคนที่หนึ่งสองสามสี่อันนี้เหมือนกันนะพันสองพันก็บ่นจะตายแล้วต้องทั้งที่ว่าเดี๋ยวงาน เอ็น จี โอ จะมาก็นะราคาเท่าไหร่อ่ะส่วนมาก
น่าจะสูงอยู่
ด้านสูงอยู่นะเอฟ
ผมไม่แน่
ซี นั่นแหละนะเป็นกำลังใจด้วยนะครับก็คือที่นี่ทำอะไรบ้างรับทำอะไรบ้าง สภาพด้วยไหม
ได้ครับ
อาจะสภาพได้เหมือนกันนะแล้วก็ความเร็วนะจะว่าในสนามเท่านั้นนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็รุ่นเนี้ยสายพานนะครับ
ครับ
แล้วก็รุ่นไอ้
เกียร์
นี่อะไรนะเมื่อกี้
หกหกชักห้าครับ
หกชักห้านะฮะ เป็นกำลังใจและเป็น คนที่เป็น เอฟ ซี ของช่างเป้นะฮะก็มาอุดหนุนกันได้เลยนะครับก็อย่าลืมว่าของท่าน ของช่างเป้นะมีความการันตีในถ้วยรางวัลครับเยอะนะฮะ นี่นะ ก็ นี่นะเยอะนะคือแต่ว่านะผ่านได้กันนะผ่านแล้วนะ เอฟ ซี เพราะว่าแนวที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งโอ้โหหนึ่งนะสองอันเลยนะเบิ้ลนะแต่ว่าเป็นงาน ปีไหนก็นะก็
ครับ
มาดูกันเลยถือว่ามีนะเยอะแยะเลย นี่ไอ้หลานไปนะ
อันนี้ battle กับช่างบอมครับ
battle กับช่างบอมโอ้โหบอมหาดใหญ่แล้วประมาณสิ
ช่างบอมใช่ครับ
นี่เฮ้ยพันแบบพันเมื่อวานซืนนี่ว่า
ใช่ครับ มาเป็นของสนามก่อนหน้านี้
อันนี้ ก่อนหน้านี้ใช่ใช่ใช่นี่ฮะก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับกับช่างเป้นะก็คือการันตีได้เลยครับนะการันตีได้เลยโดยการถ้วยสนามนะช่างเป้ไม่ได้อวยและช่างเป้เก่งนะในสนามด้วยนะไม่ใช่ว่าเออโม้อย่างเดียวไม่ใช่นะเออนะก็ยังมีพื้นฐานอยู่ด้วยในการซ่อมพื้นฐานยังมีอยู่
ไม่ไม่ใช่ครับ มีมี
ก็คือถ่ายน้ำมันเครื่องปกตินะฮะ
ครับทั่วไปครับ
ทั่วไปเลยนะ คนมีปัญหาก็สามารถจะปะยางก็มาได้เลยที่ร้านช่างเป้ตลอดนะเปิดกี่โมงถึงกี่โมง
เปิดเป็นเก้าโมงปิดสี่ทุ่มครับ
อืมแต่ว่าเวลาแข่งขันในสนามบางคนว่านอนดึกมากนะ
โอ้โหกลับเช้าทุกวันเลย
ก็อย่าลืม ฝากกันด้วยนะครับช่างเป้เราอยู่ใกล้บ้านซอยนาเกลือ
ครับ
อำเภอเมืองปัตตานีนะฮะ
ถนนนาเกลือครับผม
โอ้โหขอบคุณนะครับ เอฟ ซีสวัสดีครับ
ครับ